ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ก็ที่ บ่อวินนะครับบ่อตกปลา วี ไอ พี เก้าเก้านะครับซอยอมตะซิตี้นะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ วันที่หกเดือนห้า หกแปดนะครับ ก็ดูความคืบหน้านะครับในแต่ละวันนะครับ ก็ step ล่างนะครับ step ที่หนึ่งครับตัวที่หนึ่งก็ ใกล้แล้วนะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะเสร็จ step ที่หนึ่งนะครับ ก็ ก็จะขยับขึ้น step ที่สองต่อนะครับ ครับก็คาดไว้ประมาณห้าเดือนนะครับ ก็ตั้งแต่เริ่มทำนะครับนี่ก็ผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็ ใกล้จะ ใกล้จะจบ step ที่ตัวที่หนึ่งนะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนของการยาแนวครับ เก็บ ยาร่องยาแนวนะครับ เพื่อให้ดูแข็งแรงและทนทานนะครับ งาน หิน โดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงนะครับ งานสวยงามต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ อยากได้ช่างฝีมือดีๆ ก็ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยครับ จนฝากงานจะเสร็จนะครับ ครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ จากทีมงานช่างนุพัทยาคนทำหิน ช่างนุพัทยานะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูกันทุกวันนะครับ ท่านใดที่ติดตามก็จะรู้นะครับ ว่าตั้งแต่เริ่มทำงานเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ครับอันนี้ก็ขั้นตอนของการยาแนวร่องบันไดนะครับ ก็มีบันไดสองแถบนะครับ ทางลงบ่อนะครับ ก็ เจ้าของนะครับ ก็ ออกแบบมาให้ทำแบบไหนก็ทำตามรูปแบบทางที่เจ้าของออกแบบมานะครับกำแพงก็สูงรวมราวๆสี่เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ บันไดก็สิบห้าขั้นนะครับ ลูกตั้งอยู่ที่สิบห้าเซนนะครับก้าวแบบสบายๆนะครับ ไม่เหนื่อยครับ ไม่เมื่อยขานะครับก้าวสบายๆนะครับหน้าเหยียบที่สี่สิบนะครับ ลูกตั้งสิบห้านะครับ กำแพงสูงก็รวมรากฐานอยู่ที่ประมาณสี่เมตรฝ่าๆนะครับ ตัวนี้ ความยาวก็ ร้อยฝ่าเมตรนะครับ กับสองร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ step ที่หนึ่งก็ใกล้จะจบแล้วก็จะเหลือ step ที่สองเหลืองานปูเหลือบันไดเหลือทางลาด ป้ายของป้ายบ่อปลาครับ วี ไอ พี เก้าเก้าเก้าครับ เร็วๆนี้ครับ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า ครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ